สหรัฐยิงทดสอบระบบป้องกันขีปนาวุธTHAADนะคะทำลายเป้าหมายได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการแสดงแสนยานุภาพครั้งล่าสุดค่ะท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดของการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปของเกาหลีเหนือเมื่อเร็วๆนี้ สำนักงานป้องกันขีปนาวุธสหรัฐเผยภาพขณะขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยปานกลางหรือ IRBM ซึ่งเป็นเป้าถูกยิงจากเครื่องบินบรรทุกสินค้า 47 ของกองทัพอากาศ เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนเหนือของเกาะฮาวาย และระบบป้องกันขีปนาวุธในบรรยากาศชั้นสูงหรือTHAADถูกยิงจาก Pacific Spaceport Complex บนเกาะโกลดิแอกรัฐ阿拉สกาสามารถทำลาย IRBM ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการทดสอบทำลาย IRBM ด้วยระบบTHAADเป็นครั้งแรก และเป็นการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันภัยคุกคามด้านขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือและชาติอื่นๆ การทดสอบล่าสุดทำให้ระบบTHAADยังคงสถิติทำลายเป้าหมายแม่นยำ 100% จากการยิงสกัดขีปนาวุธทั้งหมด 14 ครั้งในการทดสอบที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2548 ค่ะ